ค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เช็ดพู่กันออกให้ดีก่อนค่ะ เสร็จแล้วปาดนะคะ ปาดเบาๆแล้วมันจะเนียนค่ะ มันจะเนียนได้ทรง ขยับขึ้นมาอีก แล้วก็กดมาทางนี้อีก ถ้ามันจะย้อยเราก็ดันขึ้นค่ะ ถ้าจะย้อยลงมาฝั่งนี้ก็ดันขึ้นค่ะ อาจารย์จะไม่ใช้วิธีกดนะคะ อันนี้ปาดได้แล้ว อาจารย์ก็จะปาด แต่ไม่ได้ยกพู่กันปาดแบบนี้นะคะ นอนพู่กันแล้วก็ปาด แล้วมันจะเนียนให้เราค่ะ เสร็จแล้วอาจารย์ก็ใส่สีชมพู ดันมาที่ขอบเล็บสร้างขอบเล็บ แล้วก็ปาดตรงเนี้ยเบาๆ มันจะเนียนเข้าหากันค่ะ วางตรงนี้ แตะ แล้วก็ปาดเบาๆยังอยู่ไหมคะ วางตรงนี้ ค่อยๆดันมาที่ขอบเล็บนะคะ ปาดเบาๆนะคะ ยังอยู่ไหม วางตรงนี้ ถ้ามันไหลย้อยเราต้องเอียงต้องตะแคงนิ้วลูกค้านะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันไหล ถ้าตะแคงเงี้ยมันก็ไหลลงฝั่งนี้ใช่ไหม อ่า โคนเล็บให้เรียบก่อนนะ อ่า ปาดทีนี้ ปาดเบาๆค่ะ อ่า ถ้ามันแอบไหลเราก็ อ่า กรีดแบบนี้นี่ แล้วก็ตบเข้า อ่า กรีด แล้วก็ตบเข้าแบบนี้ เหลือนิดนึง วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆดันไปถมให้เต็มนะคะ อ่า พอถมเต็มแล้วเราก็เป็นไงคะปาดค่ะ แล้วเราก็ดูทรง มีส่วนไหนที่ขาดไหม ดูทรงอีกทีนึง ยังอยู่ไหมคะ เห็นไหม ถ้าเรารู้จักใช้พู่กัน พู่กันก็จะไม่เป็นอะไร ค่ะ เราก็หนีบ หนีบทรงเหมือนกันนะคะ กับทรงเหลี่ยม หนีบปลายให้ลงด้วยค่ะ วัด แบบนี้นะคะ ตรงเดะ พอมาฝั่งนี้ค่ะ วัดจากตรงนี้ เดี๋ยวเอียงอีกนิดนึงค่ะ เอียงนิ้ว เออ ใช่ แบบนี้นะคะ เอียงลักษณะนี้ ให้มันตรง ถ้าไม่ตรงเราก็ตะไบแบบนี้ แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วมันจะตรงให้เรา แต่ถ้าเราไปตะไบตรงนี้ที ตรงนี้ที มันจะไม่ตรงค่ะ แบบนี้ค่อยๆมา แล้วก็ ยิงยาวไปแบบนี้ค่ะ ตะไบมันจะเอียงลักษณะเนี้ย พอเอียง เนี่ย มันจะเอียงแบบเนี้ย จะตะไบโคน อ่า แต่ที่ตะไบอย่างเงี้ยคือเก็บ เก็บบริเวณนี้ เห็นไหม ตะไบก็ยังอยู่ในลักษณะนี้ แต่ถ้าจะเก็บแล้วก็คือขึ้นมา ก็คือให้มัน balance กันไง จะเบาๆ แต่พอไปถึงขอบเล็บโคนเล็บเนี่ย คือจะตะไบค่อนข้างที่จะจิก จิกลงไป เนี่ย ตะไบมันจะอยู่ลักษณะนี้นะคะ เนี่ย ตะไบอาจารย์ ถ้าจะเอาส่วนนี้ให้ balance กัน อาจารย์ก็จะตะไบเหมือนตะไบวนๆอ่ะ เพราะเราจะตะไบให้มันเป็นอะไรคะ มันไม่เป็นเหลี่ยมนะ มันจะเป็น เป็นแบบไหน เป็น เป็น C เออ เป็น C curve เป็นครึ่งวงกลม เห็นไหม อาจารย์ก็จะเช็คงานละ ฉันตะไบถูกไหมวะ เห็นไหม ให้ดู อ่ะ เป็นไงคะ แงะแกะดูสิคะ มันคืออะไร เราตะไบโอเคไหม นี่ ตะไบส่วนนี้ ได้เนียนละส่วนนี้เราก็ มา มาส่วนนี้หน่อยนึงงั้นนะ อ่ะ มีแผลด้วย อืม อันนี้ก็คือแบบเหมือนเสยมาเบาๆ คู่กัน เอ้ย ตะไบเป็นไงคะ เอียง อ่ะ พอโคนได้ละ ให้ดู ทำไงคะ ทุกส่วนมันจะ balance กันทั้งหมดแล้วอ่ะ เบาๆค่ะ วางลง ตั้งแต่ปลายก็ได้ เบามากเลยนะคะ มันจะเอาไอ้ตรงไหนที่เป็นเพชร เป็นเหลี่ยมเพชร แล้วก็ตรงไหนที่มีรอยตะไบ เอ่อ ตะไบแบบรอยลึก มันก็จะออกนะคะ มันก็จะเนียนให้เรา เนี่ย โดยที่เราจะต้องตะไบแบบไปกลับค่ะ ไม่ลงน้ำหนักเยอะนะคะ ถ้าลงน้ำหนักเยอะเดี๋ยวทรงมันจะหายค่ะ อันนี้เราแค่เกลา เกลามันต้องเกลาแบบนี้ลูก ถ้าไม่งั้นมันไม่เนียนนะคะ เห็นไหม เล็บอาจารย์จะค่อนข้างที่จะเนียนไหม ตรงไหนมีรอยหนวดแมวเขาเรียกว่ารอยหนวดแมวนะคะ รอยลึกๆเราก็ตะไบให้เขาเนียน อ่ะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็ใช้บัฟ บัฟเราก็ยังใช้ไม่ถูกนะคะ ใช้ยังไม่เป็น ทำไงฮะ จับแบบนี้ บัฟเล็บก็อย่าให้เสียทรง แบบนี้ บัฟขึ้นมาอย่างนี้ เก็บงาน บัฟเก็บงานด้านข้าง ด้านล่าง ด้านข้าง แล้วก็มาฝั่งนี้ เก็บงานด้านล่าง เก็บด้านข้าง แล้วก็ตะไบ บัฟหน้าเล็บ อ่ะ มาขอบเล็บทีนี้ ถ้าบัฟเก็บงานนะคะ บัฟไปกลับได้เลยจ้ะ อ่ะ เสร็จแล้วก็มาบัฟ ทั่วเล็บ บัฟฝั่งนี้แล้วก็ค่อยมาฝั่งนี้นะคะ แบบนี้นะคะ จบงานไหม